ดุจึงมี สู้ชีจึงได้ ตื่นก่อนกาหากินก่อนไก่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้บ่าวสกลคนโก้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดเมนูขนมชนิดหนึ่งครับ ขนมไข่นกกระทาครับ คือผมไปถามสูตรจากพ่อค้าในตลาดมา เพิ่นก็บอกสูตรมาให้ มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ ขนมไข่นกกระทา ให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆคนมาลุ้นกับผมนะครับ ว่ามันจะเป็นไข่นกกระทาหรือจะเป็นไข่หยังครับ เดี๋ยวผมไปหาซื้อวัตถุดิบก่อนนะครับ ครับ หลังจากไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วครับ ก็มีอย่างเดียวก็มีนี่ครับ มันครับ 20 บาท ส่วนผสมของมันนะ พ่อค้าบอกว่ามีแค่นี้แหละ น้ำตาล กะทิ แล้วก็แป้งมันครับ แป้งเฮ็ดขนมเนาะ มันก็ 20 กว่าบาทนี่แหละ บัดนี้สิไปเฮ็ด ไปปอกมันก่อนเด้อครับ เอาสิมาปอกมันเลย อันนี้ผมล้างมาเรียบร้อยแล้ว บัดนี้สิมาปอกมัน ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ บัดนี้เฮาสิมาลอกกาบมันออกครับ เพิ่นบอกว่าลอกกาบมันแล้วก็เอาไปล้าง จักสิเป็นบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ มาลุ้นนำกันเด้อครับ ผมนี่ก็เฮ็ดครั้งแรก ไปซื้อกินในตลาดว่ามันแซ่บ แล้วถามเพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็บอกให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ เดี๋ยวผมสิมาลองเฮ็ดเบิ่ง อันดำๆหนึ่งดำหนึ่งในมันแก้วนี่ก็ เพิ่นบอกให้เอาออกให้มันเบิด เป็นจุดดำๆนี่ครับ โอ้ย เรื่องนี้คือแมงเด้อบ่เนาะ โอ้ บ่คุ้มแล้วเนี่ย 20 บาท แต่ว่าจะขาย 20 บาท มันแมงก็มีเว้ย สิได้จักอันเนาะนี่ มันสิแมงเบิดบ่เนาะ อันนี้ก็สิแมงอยู่ดอก มันเป็นดำๆเลยนะ บ่สิเฮ็ดหลายๆ สิบ่ได้หลายดอกนะ มันแมงเบิด ได้ไปซื้อใหม่แล้วครับ อันที่สอง ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปแล้วครับ โอ้ย อันสุดท้ายมันแมงครับ พี่น้องเอ้ย นะ เสียดายเด้ สิถิ่มก็เสียดายมันนะ หาเล็มออกดีกว่า อันสุดท้ายมันแมงสำนอนนะ สม 20 บาทอีหลีนะ พอกันขายถูก โอ้ แมงตั้งหลาย นี่แหละครับ ปอกเปลือกเสร็จแล้วครับ บัดนี้ก็ได้แค่นี้แหละครับ มันแมงหลายกว่าครับ อันนี้ผมเลือกเอาตัวมันบ่แมงครับ แล้วก็เอาตัวเป็นจุดดำๆ นะออกนะ เพิ่นบอกว่าเอาจุดดำๆ นะออก บัดนี้ก็ผมก็จะเอาไปล้างนะครับ ไปล้างแล้วก็จะเอาไปนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปล้างก่อนนะครับ หลังจากเฮาล้างเสร็จแล้วบัดนี้ เฮาก็จะมาหั่น ก่อนจะเอาไปนึ่งเนาะ หั่นประมาณนี้นะ หั่นประมาณชิ้นนี่ เพิ่นบอก พ่อค้าเพิ่นบอกว่าหั่นประมาณชิ้นน้อยๆ เอาไปนึ่ง มันจะสุกไว 15 นาทีก็สุกแล้ว มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ก็มันสิเป็นขนมไข่เต่า ขนมไข่เต่า ขนมไข่นกกระทา มันสิเป็นขนมไข่นกกระจิบบ่ นี่แหละครับ หั่นเสร็จแล้วประมาณนี้ครับ ชิ้นน้อยๆ ชิ้นน้อยๆ ส่ำนี้ล่ะ บัดนี้ขั้นตอนต่อไปก็เฮาสิไปนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปตั้งเตาก่อน เตาแก๊ส อันนี้มันเหลือ เอาไว้นึ่งกิน ไว้นึ่งตอนนึ่งข้าวเหนียวนะครับ บ่ได้เฮ็ดเบิดดอก ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ บัดนี้เฮาก็สิมานึ่งเด้อครับ เพิ่นบอกว่านึ่งประมาณ 15 นาที มันสิถ้าเบิ่งว่า 15 นาทีมันจะได้บ่ แล้วก็ปิดฝาไว้ อันนี้เป็นของแถม ใส่ลงไปรสสองอันนะ ไว้นึ่งกินนะ เดี๋ยวประมาณ 15 นาที เฮามาเบิ่งกันนะครับ ทีนี้เฮาก็จะมาเบิ่งนะครับ เพิ่นว่า 15 นาทีมันสิสุกอยู่บ่ ผมว่าบ่น่าสิสุกนะ 15 นาทีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ เพิ่นว่าให้เอาช้อนจิ้มนี่ ว่ามันสุกบ่สุก ยังบ่สุกดอกครับพี่น้อง เอาอีกจักหน่อย เอาอีกจักหน่อยนะครับ 15 นาทีคือสิบ่สุกดอก ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ แก้วใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ครับ แต่พ่อค้าในตลาดที่ไปเอาสูตรเพิ่นมา เพิ่นบอกว่า 15 นาที จักเพิ่นนึ่งสูตรใดของเพิ่น 15 นาทีผมยังบ่สุกเลย ผมก็เลยนึ่งต่อประมาณอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับ บัดนี้เฮาก็สิมาบดให้มันละเอียดเด้อบัดนี้ เพิ่นบอกให้บดแบบเนี้ย หาช้อนหาหยังมาบดให้มันละเอียดก่อน มิงั้นก็เอาสากว่าเพิ่นบอก สากมาตำๆ ครับ เฮาบดเสร็จแล้วมันสิได้ประมาณนี้นะครับ บดให้มันละเอียดประมาณนี้ บัดนี้เฮาก็มาใส่แป้ง แป้งมันครับ มาใส่แป้งมันลงไป ใส่เบิดเลย แล้วก็มานวดเด้อบัดนี้ ล้างมือให้สะอาดก่อน แล้วก็สิมานวด นวดแป้งให้มันเข้ากัน นวดไปเรื่อยๆ ครับ นวดได้ประมาณนึงนี่ครับ บัดนี้เราก็จะมาใส่น้ำตาลลงไป ใส่ ผงฟู ช้อนหนึ่ง ใส่เกลือป่น หน่อยหนึ่ง แล้วก็ กะทิหน่อยหนึ่งครับ บัดนี้สิมานวดต่อ นวดให้น้ำตาลมันละลาย ตามสูตรเพิ่นเลยเนี่ย สูตรพ่อค้า เป็นจั่งใดน้อบัดนี้ สิได้กินอยู่บ่เนาะ เปิดตำราอย่างดีแล้วนี่ มันจดมาให้พร้อม คนรู้จักกันครับ มันจดมาให้ มันเปิดตำราเบิ่งอยู่เลยเนี่ย นี่ครับ นวดเสร็จแล้วมันก็ได้ประมาณนี้แหละครับ บัดนี้เราก็สิมาปั้นเป็นลูกกลมๆ ไปเบิ่งเด้อครับ บัดนี้มาปั้น ปั้นแล้วก็จะเอาไปทอดเด้อครับ ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ มาปั้น เพิ่นบอกว่าปั้นแบบนี้ สิเอาน้อยสิเอาใหญ่ก็ เลือกได้ สิมักขนาดใด นี่ครับ เอาขนาดนี้ละ เอาขนาดใหญ่ๆ แล้วพอดีกินนี่ล่ะ ไผมักน้อยก็เฮ็ด ก้อนน้อยๆ เอา นี่ปั้นเสร็จแล้วครับ จะได้ประมาณนี้ ได้หลายอยู่แล้วครับ20มันเกี๊ยว20 บาทนะ บานนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาไปทอด เดี๋ยวขอตัวไปตั้งกระทะก่อนนะครับ ตั้งกระทะให้มันร้อนก่อน ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางนะพี่น้อง มันเราก็จะมาทอดได้บ่นะ โอ้ยใส่น้ำมันหน่อยพุ่นบ่เนี่ย แล้วก็พลิกไปพลิกมาเลยครับ ขนมมันจะติดกัน เคล็ดลับเพิ่นบอกว่าแบบนี้ มันเริ่มเหลืองๆแล้วนะ มันพลิกบ่ทันมันติดกันแล้วนะ ว่าสิรอดบ่เนาะเนี่ย ใส่ลงไปหลายโพด มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างสิเป็นตะกินแล้วเนี่ย เพิ่นบอกว่าให้บี้บี้บี้ลงแบบนี้ครับ ให้ข้างในมันสุก ให้ข้างในมันสุกนุ่มๆเพิ่นบอก ก็บี้คือเพิ่นบอก เพิ่นบอกว่าให้พลิกดุๆเดี๋ยวขนมมันสิไหม้ พลิกไปพร้อมบี้ไปพร้อมแบบนั้น กะมันเหลืองๆแล้วก็เอาขึ้นครับ มันสิสุกเลยนะ โอ้ติดกันก็มีนอน ได้บ่มือใหม่นอนนะ ชุดที่สองครับ ชุดที่สองนี่บ่ทอดหลายหรอก ครับ อันนี้ก็ทอดเสร็จแล้วครับ ได้หลายอยู่ครับเนี่ย สีเหลือง น่ากินขนาด พี่น้องเอ้ยเนี่ย ไปลองมาชิมเบิ่งเด้อครับ มันจะเป็นรสชาติแบบใด สิเป็นตามสูตรเขาอยู่บ่ อ๋อ มันเป็นแบบนั้นครับ เป็นคือพ่อค้าเขาบอกเลยครับเนี่ย ได้การ เลยจะมาชิมเบิ่งครับ กรอบนอกนุ่มใน ลองกินเบิ่งนะครับ แซ่บ พอใช้ได้ เฮ็ดเป็นครั้งแรก ครับ คลิปทอดที่ขนมไข่นกกระทาก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ไปแล้วครับ